สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิตอีวาเจ้าเก่านะครับสงกรานต์นี้ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างครับผมคอมเมนต์บอกกันได้เลยฮะส่วนวันนี้ผมจะมาเล่นสงกรานต์ใน map City บ้านนาที่ผมไม่เข้ามาเล่นนานมากแล้วไม่รู้ว่าเขาอัปเดตอะไรบ้างฮะแต่ที่ข้างหน้านะเห็นไหมข้างหน้าเขาเขียนอยู่ฮะว่ามีอัปเดตสำหรับคุณนะมีเพิ่มเพลง5เพลงอันนี้เราไม่ค่อยเปิดอยู่แล้วฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ มีรถ dump truck นะฮะมีรถบ็อกด้าซูเปอร์คลับนะฮะมีระบบโทร2ระบบนะฮะโอ้โหไว้แชทแล้วก็พิมพ์นะพิมพ์ได้ด้วยตู้สายไฟสำหรับโจรปล้นสายไฟนะฮะและแก้ bug และ lag ต่างๆแล้วก็มีเทศกาลสงกรานต์เข้ามาด้วยนะเข้ามาดูเลยดีกว่านะเอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ใน สงกรานต์ของ map City บ้านนาแล้วฮะก็มีการเปิดไมค์ขึ้นนะฮะ เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไปนอคนนี้นอคนดีตาม
เขาเป็นอะไร เขาเป็นอะไร เราขอเพิ่มเสียงขึ้นนิดนึงแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะปิดเสียง sound ขออนุญาตปิดเสียง sound อื่นๆแล้วกันนะอยู่ไหนว่าลืมแล้วเนี่ยอ๋อนี่ เปลี่ยนพวก boombox ฮะเนี่ยดีเจบูธนะ boombox เนี้ยปิดออกนะครับ เขาเป็นอะไรกัน นี่เดี๋ยวเรามานี่ฮะเอาเสื้อสงกรานต์นี้ก่อนจึ้งฮ่า สุดเท่เฟี้ยวง้อกระท้อหน้าแว่น
เจอคน
อะไรอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย เจอวิกิต
สวัสดีครับ
วิกิต
ครับว่าไงครับเล่นสงกรานต์ที่ไหนครับเนี่ย
วิกิตเป็นคนที่ใส่ไอ้โม่งอะ
ไอ้โม่งที่ไหนใส่หมวกโม่งไหนเนี่ย
เฮ้ย ตัวจริง
ใส่หมวกมาใส่โม่งไหน
ขอถ่ายรูปหน่อย ค่ะ
โอ้ยอย่าได้น้ำแข็งมันเปียกมันเย็น เอาละฮะเดี๋ยวเราใช้ปืนของเราดีกว่าฮะที่ซื้อมาสงกรานต์ปีที่แล้วนะฮะ โอ้โหแป้งปะแป้งเยอะแยะมากมาย ปืนปีที่แล้วปืนสงกรานต์ปีที่แล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับ ใครหิวข้าวไม่ยอมกินข้าว โอ้ย ครับปิดไฟก่อนฮะมันมีอะไรให้ขายบ้างมัน มีแป้งโอ้ มีแป้งมีปืนแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับโอ้ แล้วข้างบนนี้มีอะไรอ่ะอ๋อมีบูธดีเจแล้วก็สไลเดอร์ฮะอ๋อมีคนเต้นโยกฮะโยโยโย โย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 ไปโยไปโยไป เรามีสองฝั่งฮะเราลงไป <laughs> แล้วก็มีตรงนี้ครับมีซื้อไอติมเหรอ เอานั่งซื้อไอติม ไอติมบะ แล้วข้างหน้านี้อะไรอ่ะนี่คืออะไรครับโอ้มีสาวน้อยปะแป้งฮะสาวน้อย มีใครนั่งนะ มีใครนั่งไหมมีใครนั่งไหม นั่งหน่อยปาบอลปาบอลเอาโดนซะแล้ว เอาลูกบอลจากไหนวะอ๋อนี่ไง มีใครนั่งนะ ตอนน้องตกน้ำตอนน้องตกน้ำ
โอ้พี่ชาย
เฮ้ยไม่โดนอ่ะอ้าวเอามา20 บาท ฮึ ปาไงวะ เฮ้ยโดนแล้วเว้ย
ขออีก
เอาอีกเอาอีก
เอา
เออ <laughs> เออ
ได้พี่
เออ โอ้มันปาง่ายจังวะ20 บาท อ้าวไม่โดนแล้วเนี่ยมองไม่เห็น เล่นน้ำกันใหญ่โอ้ย ออกไป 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 <laughs> ออกไป โอ้มีอะไรเนี่ยโอ้มีคนเล่นกีตาร์ด้วยนะน่าจะเป็นช่วง ฮาโลวีนนะ โอ้ มีอะไรอัปเดตบ้างครับตรงนี้ ปล่อยไหลปล่อยไหล
ได้พี่เดี๋ยวผมเป็นเนมาโชว์เลย
เฮ้ยมีคนเป็นเนมาวะนี่ปล่อยไหลปล่อยไหล เฮ้ยตรงนี้มีอะไรบ้างอะ อ๋ออันนี้มีปลาป๋องนะ ปลาป๋องปลาป๋อง ปลาป๋อง อีอ้อ อันนี้อะไรครับ ฉีดน้ำใส่คนอื่น100 ครั้งจะได้อันนี้เหรอ อ๋อปะแป้ง150 คนจะได้อันนี้เหรอโอ้ เฮ้ยอยากลองอันนี้เนี่ยถ้าเกิดลื่นมันเป็นลื่นยาวๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูดิ สีม่วงๆเนี่ย ไปปล่อยไหลเฮ้อ เฮ้อ เข้าอุโมงค์อ่ะปล่อยไหล <laughs> ปล่อยไหลยาวฮะ ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวแบบออโต้ ท่องเที่ยวออโต้ นะเราไม่ต้องขยับเองเลยฮะดีมากเลย ตรงนี้ฮะมีอัปเดตโรงพยาบาลมาใหม่ฮะ Hospital บ้านนานะฮะ แล้วก็นี่โอ้โหมีบ้านคนนะโอ้ ดูกราฟิกอัปเดตขึ้นเลยนะเยอะขึ้นเลยนะ ผมก็ไม่มาเล่นนานเฮ้ยนี่วัดอะวัดเฮ้ยมีงานวัดด้วย มีงานวัดด้วย ลองไปดูงานวัดกันดีกว่าฮะงานวัดมีอะไรบ้างครับ
วิญญาณหลอน
เฮ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ฉันจะตามแกไปที่
ผีหลอกวิญญาณหลอน
วิญญาณหลอน
เดี๋ยวตอนพอเช้าปุ๊บเดี๋ยวหลวงพี่บวชให้แล้วเดี๋ยวหลวงพี่กับจ้อยจะ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไปบิณฑบาตแล้วเดี๋ยวจะกลับมาวัด
ฉันจะตามแกไปทุกที่
อ่ะ
ก่อนแล้วค่อยมาบวชไม่ใช่เหรอวะ
รวบรัดตัด
พูดว้าเว่ยพูดว้าเว่ยในวัดได้ยังไงครับ
จ้อยจัดการเลย
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
บิณฑบาตนี่ต้องรออยู่บนฟ้าไหมฮะบิณฑบาต
ผมมีมีดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
โคตรเหมือนอ่ะ
เฮ้ยเสียงเหมือนจัด
อุ้ย
เนี่ยตัวจริงไม่เหรอเนี่ย
ว้ายเอาไม่บวชแล้วเหรอฮะมาบวชก่อนดีมาบวชก่อนดี
เอาไม่พัก พระก็พระเหอะไอสัตว์โห
อ้าว ไม่บวชแล้วเหรอ
ไม่บวชแต่แป๊บนึงเอ้ยเฮ้ยขอแคปทีนี้พี่ยืนนิ่งๆก่อนเร็วเร็ว
เอ้ยใครหิวข้าวไม่กินข้าวเนี่ยเสียงท้องร้องเนี่ย
พี่ชาย พี่
เออพระ
พี่
เฮ้ย
พระฉันไม่ได้พระฉันไม่ได้
เอาเลยเพลแล้วเหรอฉันไม่ได้นะ
ใช่ใช่ฉันได้อีกทีตอนเช้า
เอา ฉันน้ำปานะได้นะหลวงพ่อเอา ชิบหายละ
เป็นหลวงพี่ก็พอหลวงพ่อไม่ไหว
โอ้แม่จะเข้ามาดูอยู่
หลวงพี่อะหลวงพี่นะ
พี่ครับขอถ่ายรูปด้วยหน่อยขอถ่ายรูปด้วยหน่อยขอแคปภาพก่อนแป๊บนึง
แล้วใครเป็นคนบวชให้ครับเนี่ย บวชกันเองเลยเหรอฮะ
หลวงพี่ตินครับหลวงพี่ติน
เช้าแล้วเนี่ยเช้าแล้ว
จ้อยจ้อย จ้อยจ้อยหลวงพี่ฝากเปิดประตูวัดทุกบานหน่อย
ครับ ครับผม
เฮ้ยมีโลพระด้วยมีโลเด็กวัดด้วย โอ้นี่เขาจะบวชแล้วเขาจะบวช
แม่ก็ย้อนกลับดู
อ๋อบวชแล้วนี่
ย้อนกลับเลย
อ่า แม่เรียกเรียบร้อย
บิณฑบาต50 บาทครับ อุ้ยเสีย 50 บาทเลย
มามา
อืม เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเรื่องเลย
บินเลย
โอ้
มา
บิน
บวชได้เลยบวชได้เลย
บวชเสร็จแล้วเนี่ย
บวชแล้วบวชแล้ว
บวชแล้วไอ้หนุ่มบวชแล้ว
บวชแล้วบวชแล้ว จ้อยจ้อยจ้อยเอารถจ้อยเอารถไปหลวงพี่จะไปอันนี้
หารถไม่เจอรถเลยผมพี่
ไปบิณฑบาตที่ไหนฮะเนี่ย
อ่าตรงนั่นอ่ะไอ้ละ
รอบเมืองครับ
ตรงวัด
รอบเมือง
รอบเมืองรอบเมืองไปไปไป
โอ้ โอ้
นั่งนั่งนั่งข้างหลังข้างหลังซ้อนจ้อยซ้อนจ้อยจอนจ้อยว่างหนึ่ง
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พระมันต้องเดินไม่ใช่เหรอลุงพี่
ไม่ไม่อันนี้แบบใหม่ไง
ไม่เป็นไรขี่รถได้มันไกลมัน
อ๋อ
รถปกติ
ไกล
บวชพระ2024ไงนั่งมอไซค์ได้
ใช่ จ้อยจ้อยเอารถที่
แค่ไม่ขับเอง
คืออันนี้มันน้อยไปอ่ะแป๊บนึง
เออ
โอเค ให้เขาไปทำงานกันดีกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเนนมา
แป๊บหนึ่งนะ
เราดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศงานวัดกันดีกว่าครับมีอะไรบ้างอ๋อตรงนี้ มีรถกระบะมีชิงช้าสวรรค์นะ อ๋อนั่งเพลินๆนะ วู้ฮู้ มีสาวน้อยตกน้ำเมื่อกี้ปลาไปแล้วฮะแล้วนี่อะไรอ่ะ ยิงตุ๊กตา ตุ๊กตาไรประโยชน์ ซื้อมาหน่อย ยิงหน่อย ยิงเลย
โอ้ยนี่
<laughs>
โยมดิเป็นโยม
มึงบ้าหรือเปล่า
ไปด้วยเปล่า
มึงจะยิงฝั่งไหน
พี่กิตพี่กิตไปไหม
ถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
ฮะเดี๋ยวยิงหน้าค่อมก่อนยิงหน้าค่อมก่อน
โยน
โอ้ยฉันไอ้สัตว์ไป
เพนเดี๋ยวจะเลยเวลาฉันเพล
มึง ยิงกู
เดี๋ยวเราไปชาสัมเพนไปบิณฑบาตก่อน
ไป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 
<laughs>
โอ้ยเหี้ยไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย
นี่ไงยิงตุ๊กตาตัวไหนยิงเลยเนี่ย
โอ้ยสัตว์โอ้ยนี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
อ่ะมาฝั่งนู้น
โอ้ยไอ้สัตว์ไป มึง
<laughs> อันนี้เขามีเฟรนช์ฟรายขายด้วยเหรอ อ๋อ งานวัดเฮ้ยนี่รถเวฟใครอ่ะยืมขี่ก่อนได้ไหม โอ้รถไฟฟ้าป่ะเนี่ยรถไฟฟ้าป่ะวะไม่รู้อ่ะไปละ บืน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 ตรงนู้นมีอัปเดตอะไรป่ะไปดูก่อนฮะ ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะตรงนี้ กองขยะฮะเรามีสามารถเก็บขยะขายได้อะฮะ อ๋อตอนนี้ก็เป็นโซนนันเน็กเหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรอัปเดตฮะแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นจุดแข่งมอไซค์ฮะ วู้ฮู้ ไป ในธนาคารนะคนมาปล้นได้ฮะแล้วก็มีตลาดน้ำ โรงเรียนนะฮะเฮ้ยลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งซื้อลูกชิ้นปิ้งอ่ะ ซื้อลูกชิ้นปิ้ง จะซ้อนทำไมล่ะนั่งหน้าสิ เฮ้ยเขานั่งเฮ้ยรถอะไรอ่ะ ไปดูดิดูดิ ไปไหนอ่ะเฮ้ยไงท้องไม่ เฮ้ย โอ้ยทำไรอ่ะ เอา เอา เออเอาได้ระเบิดเฉยอ่ะ
ไป
เอา เอ้ยรถแรงนะเราอ่ะรถแรงเหรอ
ได้ครับพี่
โอ้ยนี่ตัวไหนตัวไหนเนี่ย เว็บ125ป่ะเนี่ย เอาพลิกรถไม่ได้ดิเอาจบเลยพลิกรถไม่ได้ละ
ผมไปขโมยรถเข้ามาครับพี่
เอาเป็นโจรนี่เราอะ พลิกรถนี่พลิกรถไม่ได้แล้วเอา ตำรวจจับแน่ใครหิวข้าวไม่กินข้าววะเนี่ย เออ ตบค่อยเฮ็ดหยางสัว ฮะ
จบเลย
หน้างาน festival มันน่าจะมีอะไรนะ โอ้คนเล่นน้ำกันตรงนี้เขาไม่ไปไหนกันเลย เฮ้ยมีกระบะด้วยได้กระบะ เฮ้ยกระบะเฟี้ยวอ่ะ โอ้ โอ้ ฉีดน้ำฉีดน้ำโอ้โห
ไม่ต้องจับ
อ๋อฉีดน้ำฉีดน้ำโอ้โห โอเคไปดูที่เขาคุยอะไรกัน โอ้ รุนแรงจ้ะ โอ้ย หน้าขำแล้วเอ้าทำไมโดนจับอ่ะ
พี่เขาทำไม
โดนจับข้อหาอะไรวะ
จะจับ
เฮ้ยโดนจับข้อหาอะไรวะ
ไปนะ
อ๋ออย่าไปจับ โดนจับข้อหาเล่นน้ำเหรอ อย่ามาจับไปอย่ามาจับ อย่ามาจับคอย อ้าว โดนจับข้อหาอะไรเนี่ย เล่นน้ำชาวบ้านเหรอ ไว้ตรงนี้อะไร ชึบเอาหน้าผมหน้าผมหน้าผม อีวามาเยือนนะ นี่อีวามาเยือน เป็นไงล่ะ <laughs> ไหนอะ อุ้ย ไม่ต้องรุนแรงด้วยอะ นี่แน่ปืนลมยิงเลย อุ้ย อ้าวยิงเราให้ได้แล้วเอา ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเฮ้ยมีตรงนู้นมีตรงนู้นมีตรงนู้นเราไปตรงนู้นดีกว่า เราไปตรงนู้นดีกว่า วู้ฮู้ รู้สึกว่าจะมีโหมดล่ามีร้านขายทองมาฮะร้านขายทองเพิ่มขึ้น นะมีลอตเตอรี่ร้านขายทองมี อันนี้อะไรอ่ะ บ้านกำนัน ใครอ่ะเด็กนี่ใครอ่ะ เฮ้ยเด็กนี่ใครอ่ะเฮ้ย มันเดินหายเข้าไปในบ้านนะ เฮ้ย เรื่องหลอนสองบรรทัดเหรอ เด็กหาย เอา ตรงข้างหน้านั้นฮะมันจะมีโซนตัดไม้ครับ แล้วก็นี่ฮะโซนฟาร์มต้นไม้ฮะเอาต้นไม้มาปลูกแล้วก็ เอาต้นไม้ไปขาย อันนี้ตรงนี้เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ครับเราไปซื้อไก่ก่อน ไก่ตัว250ครับ ปาบเขาให้เอาไก่มาฟักเวนี้ ใช้เวลานานไหมฮะนี่ เขาบอกว่าให้เอาอาหารให้เขาครับน้อง เหมือนเทพมังกรเนื้อทองเลย อาหาร2 บาทนี่ ค่าไก่นี่เท่าไหร่ฮะ ให้อาหารจุ๊บ รอเวลา30วิน้องไก่ตัวใหญ่นะ แล้วนี่อะไรครับเราสามารถปลูกต้นไม้ได้ฮะ มีแครอทมีกะหล่ำมีมะเขือเทศฟักทอง ข้าวโพดสตรอเบอรี่ เอาไปปลูกแล้วนี่อ๋อปลูกได้นี่เราถ้าเกิดเราเอาน้ำมา นี่ไง นี่เราเอาน้ำมาใช่ไหมรดตรงนี้เลย เออ เดินหยิบเดินหยิบ เดินหยิบเดินหยิบ เดินหยิบทีละอันนะ ทำไมแบบว่ามันไม่ให้เราแบบว่า ตักถังใหญ่แล้วค่อยลดทีละนิด นี่ ปั๊บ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  อึ๊บ เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วก็รอเวลาประมาณ5 นาทีถึงจะได้กู้เลยมาฮะถ้าเกิดเราเอาพืชผลมาปักตรงนี้ฮะเราก็สามารถปลูกได้แต่เรายังไม่ปลูกเฮ้ย ไก่ตัวใหญ่เป็นไข่เอ้ย ลูกไก่ลูกเจี๊ยบฮะกลายเป็นตัวลูกไก่แล้วเป็นแม่ไก่แล้วเราเอาอาหารให้มันครับ นี่เราถ้าเกิดเราลูกได้ลูกเจี๊ยบมาเป็นไก่ใน30วินาทีแล้วก็ไก่จะออกไข่ทุกๆ5 นาทีครับ ให้อาหารจึ๊บ จึ๊บ ทุกๆ5 นาทีเลยถึงได้ไข่นะ ปืนจึงยิงป๊อก <laughs> แม่ ตรงนี้ก็มีอัปเดตอย่างเงี้ยนะฮะใครที่อยากมาแบบว่าเก็บเงินเล่นๆมานั่ง roleplay กับเพื่อนขำๆนะที่จริง map roleplay ไทยเดี๋ยวนี้มีมากมายครับซิตี้บ้านนา มีอะไรเงี้ยมีหมูกระทะนะฮะแบงคอกดินเนอร์นะฮะ เยอะแยะมากมายเลยฮะแล้วก็มีจุดพักใจอะไรก็ว่าไป วู้ฮู้โอ๊ย วัยรุ่นทรงเช้งอะ ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเก่งมันท่อ ไอ้สาวทรงซ้อ เฮ้ย เฮ้ยกูโดนปะแป้งอะ โอ้ย ไปดีกว่า สรุป สรุป รถกระบะช่วงนี้เหรอ รถกระบะสาดน้ำมันอยากได้อะ ซื้อที่ไหนวะ ไม่มีอะไรอะ ทำไมต้องรุนแรงด้วย โอ้ คือต้องแต่งตัวหน้าตาน่ากลัวอย่างนี้เลยโอ้โดนตบกันเอ้า
วิ เลิกผัดกี่โมง
ตบกันทำไม
ประมาณ5 ทุ่ม
เอ้าหงายท้องเอา
ไล่สวยใช่ไหมล่ะขับเลยสวย
โอ้
ฉันว่าละ
เอาตบกันใหญ่เอา
ทำไมคุณถึงชนครับ อันนี้คือปรับนะ ปรับนะ
อ่าอาจจะปรับสักกี่ล้านผมอยาก
ป
ปรับสััก2
บ
ล้านได้ไหม คือแบบรถเรา
เฮ้ย
เออได้ได้
พังหมดเลยอ่ะล้อหลุดด้วยเนี่ย
โอ้ย2 ล้านเลยเหรอแพงไป2 ล้านเลยเหรอ
น่ากลัวอ่ะ
ใครน่ากลัวครับ
ไม่มีครับ
ไงพี่
อุ้ยนางเงือก
ผมจ้างพี่100,000มาเป็นลูกให้เพื่อนผมหน่อย <laughs> เพื่อนผมมันจะจีบสาวอ่ะ
ได้ครับได้
มาดิมาดิพี่
ว้า
แอบอวดเพื่อนแป๊บ
อุ้ย
พี่
เอ้ย
พี่แต่งตัวเป็นเด็กได้ปะ เด็กเตี้ยๆอย่างเงี้ย
ได้พี่เอาแบบไหนอ่ะ
เบบีน่ารักเลยฮะ
ไว้ยิงหรือหาพ่อมงเหรอ
เบบีน่ารักเลยเหรอ
เฮ้ย
ขอบคุณครับเอาแต่วันนั้น
อะไรนะพี่อะ เร็วๆเพื่อนผมมันจะง้อเมียเนาะ
แบบเบบีเหรอ อ๋องอเมีย
อ๋อ
เออ
ต้องมีลูกอะฮะง้อมีต้องมีลูกก่อนเหรอ
ตัวเล็ก
อุ้ย อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย
ตายอะไรกันขนาดนั้น
ไม่ไหวนะ
โอ้
ไม่อยู่ตาย
โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้
เหลืองเหลืองเหลืองจะเป็นธรรมเนียม
หมอผิดเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้สงกรานต์มีอุบัติเหตุแล้วสงกรานต์มีอุบัติเหตุนี้นะฮะปกติฮะปกติฮะ
พี่เป็นปันนี้นี่
โอ้ปกติปกติปกติฮะสงกรานต์ฮะ
โหพี่หนูจำพี่ได้
อันนี้ตัวอะไรเหรอคะ
นางเงือกไงนางเงือก อ้าว
อ๋อหนูเห็นเป็นพยูนเหรอพี่
อ้าวอ้าว
แรงมาก
หยอกเล่นครับหนูเห็นเป็นแบบมิสแกนเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
บอกจะสวย
เอ้ยแป๊บนึงเออ
อีกแล้วอีกแล้ว
ตายคาน้ำเลย
ใช่เหรอ
ช่วยกันด้วยจมน้ำตาย
พี่เลย
ไปไปไปจมน้ำตายแล้ว ครับก็ประมาณนี้ครับอัปเดตมี คนก็ยังเล่นกันอยู่นะในสำหรับแมปนี้ครับก็ช่วงสงกรานต์ใครที่ไม่รู้จะเล่นที่ไหนก็มาเล่นสงกรานต์กันอย่างเงี้ยมาคุยมาเล่นมายิงน้ำยิงปืนอะไรกันว่าไปนะที่ผ่านมาไม่รู้ว่าน้องๆไปเล่นน้ำกันที่ไหนฮะส่วนผม ไปเล่นที่บ้านแป้งครับพอดีว่าจัดปาร์ตี้กันก็เล่นน้ำที่สงกรานต์ที่บ้านแป้งกันไปฮะไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกกันเลยทีเดียวนะฮะ
ได้
ส่วนวันนี้ผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่ด้วยนี่ด้วยนะครับผมในเกมเขาอาจจะพูดคำยงคำหยาบอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนพูดนะผมก็จะพยายามตัดให้ได้มากที่สุดว่าเขาพูดอะไรอย่างนี้โอ้อันนี้โอ้ นักดาบอะ นักดาบสมุไรอะไรฆ่าคนนะ เอาโอเคครับผม ไปก่อนแล้วกันนะดูวุ่นวายดีนะสำหรับ roleplay Roblox นะฮะ โอเคบ๊ายบายครับ